เปิดแพ็คเกจดูบอลไทยบอลนอกแฟนบอลไทยต้องจ่ายเท่าไหร่ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จะถ่ายทอดสดทาง ทรูวิชั่น Now ตลอดทั้งซีซั่น อย่างไรก็ตามครับ คอบอลนอกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้ยังจะได้รับชมผ่าน True เช่นเดิม แต่ค่าเสียหายที่ต้องจ่ายนั้นแพงขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัว MGR Sport ครับจะพามาเปิดแพ็คเกจดูบอลไทยและบอลนอกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังได้รับการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการนะครับว่าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จะตกอยู่ในมือ ทรูวิชั่นส์ ที่คัมแบ็กกลับมาถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยอีกครั้ง โดยล่าสุดครับ ทรูวิชั่นส์ ผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกประกาศแพ็กเกจทั้งฤดูกาลที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า True ดี แท็ก ส่วนนอกเครือข่ายครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขณะที่รายเดือนลูกค้า True ดี แท็ก จ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ขณะที่นอกเครือข่ายครับจ่าย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังมีการเปิดเผยแพ็กเกจดังกล่าวออกมาครับก็มีแฟนบอลไทยมิใช่น้อยนะครับที่บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าแพงจนเกินไปเพราะซีซั่นที่ผ่านมาพวกเขาจ่ายเหมาทั้งซีซั่นเพียงแค่ ห้าร้อย บาท และจ่ายรายเดือนเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท หากจะดูต่อในซีซั่นนี้ต้องควักมากกว่าเดิมถึง สาม เท่า มีหนำซ้ำครับยังได้รับการยืนยันจาก ทรูวิชั่นส์ มาแล้วว่าฟุตบอลไทยในฤดูกาลที่กำลังจะเปิดฉากสมาชิกแบบกล่องดาวเทียมหรือระบบกล่องไฟเบอร์ไม่สามารถดูได้ในทุกแพ็กเกจนะครับถ้าหากจะดูครับก็ต้องซื้อแพ็กเกจไทยลีกโดยเฉพาะผ่านทาง ทรูวิชั่น Now เท่านั้น ต่อกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มีเสียงบ่นออกมาจากคอบอลนอกเช่นกันโดยในฤดูกาลนี้ครับหากอยากจะเหมาทั้งซีซั่นผ่านทาง True ไอ ดี หรือ True Vision Now ก็ต้องจ่ายสูงถึง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับลูกค้า True หรือ ดี แท็ก ส่วนลูกค้านอกเครือข่ายนะครับต้องจ่าย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือตกเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขณะที่สมาชิก ทรูวิชั่นส์ ครับที่เป็นกล่องจานดาวเทียมหรือระบบกล่องไฟเบอร์สามารถรับชมได้ตามปกติแต่ลูกค้าที่ไม่ได้ใช้แพ็กเกจแพลตินัมที่ต้องจ่ายอยู่เดือนละ สองพัน กว่าบาทนั้นก็จะต้องซื้อแพ็กเกจเฉพาะรับชมบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อฤดูกาลหรือตกเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งแฟนบอลอังกฤษต่างคิดไม่ตกนะครับเพราะว่าต้องจ่ายแพงกว่าเดิม สอง เท่าตัวเพราะซีซั่นก่อนนะครับจ่ายแค่ราว สองพัน กว่าบาทก็ได้เหมาดูทั้งฤดูกาลแล้วหรือจ่ายรายเดือนก็ตกที่ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้น ขณะที่ฝั่งค่ายสีเขียวอย่าง AIS ครับก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยโปรโมชั่นในการซื้อแพ็กเกจเพื่อรับชมฟุตบอลผ่านช่อง beIN Sport ออกมาแล้วโดยจ่ายเหมาซีซั่น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจะได้รับชมหลากหลายลีกทั่วยุโรปทั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่ายูโรปาลีก ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ ลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมนี กาโชเซเรียอิตาลี รวมไปถึงลีกเอิงฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามครับทางฟากทรูถึงแม้สัญญากับ beIN ฉบับเก่าจะหมดลงเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ก็แว่วๆมาว่าพวกเขากำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้แล้วซึ่งสมาชิก True Vision Package Platinum ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่แพ็กเกจอื่นๆที่ต่ำลงมาครับก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเดือนละ ส องถึงสามร้อย บาท หรือดีไม่ดีครับ หากสัญญาใหม่ลุล่วงไปด้วยดี อาจมีแพ็กเกจเหมาทั้งบอลพรีเมียร์ลีกและ beIN Sport เหมือนเดิม อย่างไรก็ดีครับ beIN Sport เขาก็มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองที่แฟนบอลสามารถซื้อแพ็กเกจแยกได้ต่างหาก ซึ่งก็เป็นราคาที่ไม่ได้แพงมากนัก สามารถจับต้องได้ มีทั้งราคาเหมารายปี เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมดเขต สามสิบ กันยายนนี้จากราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ส่วนแพ็กเกจขายรายเดือนตกอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คงต้องบอกว่าทั้งคอบอลไทยและคอบอลนอกครับ ต่างก็ต้องพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนสำหรับฟุตบอลที่กำลังจะเปิดฉากฤดูกาลใหม่ โดยเฉพาะเรื่องราคาที่ถือว่าสูงลิ่วกว่าในปีก่อน ใครสะดวกช่องทางไหน ก็สามารถติดต่อค่ายนั้นๆ เพื่อซื้อแพ็กเกจรับชมการถ่ายทอดสดกันได้ตามสบายละครับ